ข่อยเจอพี่โงกหนึ่งดอก โอ้ บอกว่ามันมีหมูเนาะยายสาว รอบนี้ใส่ถุงยางด้วยค่ะ รอบบ่าย บ่ายมาก็ใส่ถุงยาง สัญชาตญาณของคนก็อย่างนี้แหละ บ่ายมาพี่น้องใหญ่ปลา ปลาเดียวแหละแต่ว่าเถิบเขามาทางในอีก บ่เจอเห็ดเลย โอ้ลมลมลม บ่พอเห็ด จักไปใส่หมดบุ เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่ง เห็ดเนี่ย ฮะ ยายจัก จะเอาเห็ดละงากอยู่ติ นี่ดิ โอ้ เห็ดเขาป้ายไม่ละบ่พิษเห็ดอีหยังมา <laughs> อันที่เจ้าเก็บนั่นแหม่ที่มันเป็นเบาๆนั่นแหม่ เออ <laughs> เห็ดละงัก เห็ดเผิงพี่น้อง <coughs> งูหนึ่ง ให้เขาญาติน้ำแน่ จัก จะให้เขาแปลงจะเฮ็ดผลบุญ มันบ่เขียวบ่แห้งไหมคือเจ๊เขาแปลงละคือ ยายจักจงจุ่มเห็ดโพนหน่อยข่อย ข่อยก็พ้ออยู่ห้าดอก เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง แม่นอยู่ อันนี้รอบบ่ายเด้อพี่น้อง ใส่ถุงยาง หือ จัก เออ พ้อสองดอกนี่
สองดอก ดอกใหญ่มันก็ได้อยู่
โอ้ย เฒ่าดอกหนึ่ง
ไม่สิทาอีหอน
โอ้ย
โอ้
พอแน่อยู่ เฮ็ดโพนนี่วาสนาพอเจ้าของเฒ่าบ่วะ นี่ อันนี้เหลือแต่ขา ทำพ่อว่าถือกินเถา เฮ็ดโพนอยู่ เหลือแต่ขา บ่เฮ็ดเพิงนี่แหละ
บอกมันเก็บเอาเก็บเอาอยู่นี่ ไอ้เจ้าของดาวไงล่ะ
เฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงหยังดอกนี่เฮ็ดเพิงนำเขาเฮ็ดเพิงหยังดอก เนาะยายหนิง แค่เขาเอิ้นเฮ็ดเพิงหยังนี่
เอาแต่ว่ามันเป็นผึ่งเก็บมาโลด
สีมันคือจังนำเขานี่เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย ยางกู เด็ก ตัวกูหนึ่ง
อู้หอยผู้ได้เตะว่ะ
ยังบ่ได้สะดุดเก็บเอาเห็ดที่บ้านเดียวนี่ ปัดยัง เดี๋ยวมาเก็บยังบ่มาเจอ มาเก็บก็จะจม
ฮะ นั่งเอาลงคักๆนี่แหล้วก็มันบ่ถึงเนาะ
เออโอ้ย ดีดอ่ะ
จักดอกเจ้าหนิง จักดอก
สี่ดอก
สี่ดอก
นั่นดอกหนึ่ง
เฮ้ย เก็บเอาโลด โอ้ จะได้จังขาม นั่น เออ
บ่ขามนิ่งๆ เนาะ มันแนมเห็นขาม
โอ้ ขี้เถ้าต้นเถ้า เออ เออ
ลุกบ่ขึ้น
เออ กระเป๋าขาด เก็บเห็ดอยู่ พ่ออยู่ มาเด้อ มาเด้อ เออ เจ้าเบิ่งยายหนิงแล้วนั่งนอนเมบเอาเลย
บ่แต่คนก้มนั่งก็บ่ได้คือเจ้าของเนาะ เจ้าของยังนอนเอา
ย่างเตะกับบางพอง
บ่แม่นเจ้าของสิทางนั้นเตะ
ก็นั่นแหละ เขาก็ว่าคอยนี่แหละ เขาบ่ได้เฮ็ดโพนบางใด
เขา
อู้ ยายจัก
จักดอก
สี่ห้าดอก
เอาเหลือดอก
มันบ่ฮู้เท่าดอกนี่
เขา นี่ก็อาทิมก็เก็บเอา
นั่นดี ดอกขาวโปนแสบเนาะ
เขา
โอ้โห มันมัน ไป
โอ้ ได้สองจุ่ม
นั่น
จุ่มเห็ดข้าวแป้ง มันจุ่มเห็ดละ
ละโงก
อันนี้ทีมงานเด้อพี่น้อง
หาบ่ได้หมู่
ได้สองไข่
ผักบายเด้อนี่ ผักบายแต่ละคนเด้อนี่
ของข่อยเบิดมื้อ
มันบ่มีหมู่ดอก เบิ่ง ของยายหนิงผักบายเด้อนี่ เห็นบ่ ขนาดกางกาบอมเบดเด้อนี่พี่น้อง
โอ้ย มึงนั่นแหละ
พี่แหงเอ้ย มาเบิ่งแม่เจ้าเด้อนี่ พอแล้วเด้อยายจัก เดี๋ยวปามีดก่อน บ่ เห็ดเผิ่งนี่แหละ บ่ สองดอก
หาเบิ่งนะฮะ
ตอนนี้ก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง หลังจากที่งานเฮ็ดกันกับยายหนิง เมื่อย เก็บจนมันมือ นี่กำลังย่างหารถ ย่างไปรถไปเมือ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าบอมเบะกับทีมงานได้หลายบ่มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ โว้ย บอกไปเด้อกำลังหาเห็ดม่วนๆ แหมพี่น้อง เพิ่นเอิ้นกลับเฮือนแล้ว โอ้ย แต่ว่ามันก็พอถึงเวลากลับแล้วเนาะ บ่าย 2 กว่า ไป ไปหอนเมือเฮือนกลับผมมาแหละ 3-4 โมง
มันล้างง่ายอยู่ดอก ล้างง่าย เฮ็ดข้าวแป้งบ่หลาย
ค่อยพอแล้ว เห็ดโพน
เออ
แม่นบ่ โอ้ ยายหนิงพ้อเห็ดโพน แม่น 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 ยายหนิง จุ่มมัน ให้ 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 โอ้ ยายหนิง โอ้ย เออ ถ่ายอยู่นี่ เห็นอยู่ เอา เก็บโลด เอา เก็บ เออ เก็บเลย โอ้ ยายหนิงหมานวะ ให้ล่ะ โอ้ย เห็ดหยังดอก เห็ดเบื่อ โอ้ย มีฮอดดอก หยังมีฮอดดอกบานนะ หอมอยู่ได้ล่ะยายหนิง
หอมมากกะเห็ดขาว โอ้ นี่
ไห โอ้ย มันบังเนาะ เฉพาะคนเนี่ยบ่เห็น เออ อู้ เอา คนเนี่ยบ่เห็น เฉพาะคนหอมหอมหอมอยู่
นี่มาทางนี้
บ่ยังยายหนิง บ่ยัง โอ้ย ยายหนิงเขาก็พ้อคือกันแหละ พ้อคือกัน พ้อคือกัน บ้านมัน เดี๋ยวไปเอาก่อน บ้านมัน นี่ ในเงาใหม่นี่ นี่ ก็สิ จากเด้ โอ้ย กระไดไปแล้วเด้ นั่น สองจุ่มพุ่น สามจุ่มพุ่น น่าเสียวหลายแท้ โอ้ย มันก็ออกไปทั่วนั่นแหละ แต่เฮาหาบ่พ้อ โห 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 เอา โอ้ งาม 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 นี่ เห็นหรอบาย เห็นบ่แต่ละคน โอ้ หมาน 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 ห่วย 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 ไป โอ้ รถมาแล้วนะจ๊ะ <laughs> เว้ย กำลังพ้อแม่
จะมาแต่บ้านไหนนี่ เห็ดโพนกำลัง
เห็นบ่ นั่นน้อง เอานั่นนอน นอน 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 นั่นนอน นอนในเห็ดโพนนั่น
หายได้เนี่ย หาย
ขี่ขึ้นรถ หิวน้ำ เดี๋ยวกินน้ำ เฮ็ดหยังตาจอง ได้กี่เท่านะ โอ้ ตอนนี้ก็สิกลับบ้านแล้วนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ